วันนี้นะคะ เอมจะพาทุกๆคนไปไขคำตอบ ถ้าคนที่ไม่เคยคั่วกาแฟมาก่อนเลย จะสามารถใช้งานกับเครื่องคั่ว Bullet ได้หรือไม่ และจะคั่วให้ได้รสชาติตามที่ชอบได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปหาคำตอบไปกันเลย ซึ่งในวันนี้นะคะพิเศษมากๆ เพราะเราจะมาคั่วกาแฟกับเครื่องคั่วรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Aillio นั่นก็คือ Bullet อาร์ ทู Pro Bullet อาร์ ทู Pro ข้อดีนะคะของเราก็คือเป็นพลังงานไฟฟ้า ใช้ไฟเพียงแค่ สองพันสามร้อย วัตต์ แต่สามารถคั่วกาแฟได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ต่ำสุดนะคะที่เราคั่วได้ก็คือ หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถคั่วกาแฟได้ต่อเนื่องเลย สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมค่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวโดดเด่นเลยคือ เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมได้ด้วย โปรแกรมของเรานะคะจะชื่อว่า Roast Time ฟรีตลอดการใช้งานไม่เก็บค่า license เพิ่มเติม ทุกๆการคั่วที่เราคั่วนะคะ จะถูกบันทึกอยู่ในตัวโปรแกรมด้วย ข้อดีคืออะไร เราสามารถนำโปรไฟล์ที่ชอบกลับมา playback ได้ ก็จะได้รสชาติคงเดิม ควบคุมคุณภาพได้เหมือนเดิมตลอดทุกการใช้งานค่ะอ่าอันนี้จะเป็นคุณป่านนะคะ คุณป่านเนี่ยก็คือเปิดร้านกาแฟอยู่ แต่ยังไม่เคยคั่วกาแฟมาก่อนเลย แล้วก็อยากลองใช้งานตัวเครื่องกับเครื่องคั่ว Bullet อาร์ ทู Pro นะคะ ซึ่งคุณป่านเนี่ยก็ได้บอกเอมว่าเขากังวลใจมากว่าจะสามารถคั่วกาแฟได้รสชาติตามที่ชอบไหมรวมถึง Bullet อาร์ ทู Pro เนี่ยใช้งานได้ไหม เดี๋ยววันนี้เอมจะพาคุณป่านไปไขคำตอบกันเลยว่า Bullet อาร์ ทู Pro ใช้งานง่ายจริงไหม รวมถึงสามารถสร้างรสชาติกาแฟที่คุณป่านชอบได้หรือเปล่า แต่เบื้องต้นเอ็มขอสอบถามนิดนึงทำไมคุณป่านถึงอยากลองคั่วกาแฟเองอะคะ
เพราะว่าอยากลดต้นทุนค่ะแล้วก็อยากเอ่อควบคุมคุณภาพค่ะ
อ่าก็คือคุณป่านเนี่ยอยากลดต้นทุนค่ะ รวมถึงอยากควบคุมคุณภาพกาแฟที่ร้านใช้ให้ได้นะคะ เพราะว่าเอ็มเคย consult คุณป่านมาก่อน คุณป่านบอกว่าบางทีเนี่ยสั่งโรงคั่วมาก็เกิดเมล็ดกาแฟแตกหักบ้าง รวมถึงบางทีเก็บไว้นานๆเนี่ย สามสี่ เดือนเนี่ยก็ใช้ไม่ทัน คุณป่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราเห็นแนวทางลู่ทางที่ถ้ามีเครื่องคั่วตัวหนึ่งเนี่ยจะสามารถคั่วกาแฟได้หลากหลายขึ้น รวมถึงควบคุมในส่วนของต้นทุนและคุณภาพได้ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้เอ็มจะพาคุณป่านไปทดลองคั่วกาแฟกับเครื่องคั่ว Bullet อาร์ ทู Pro กันเลย ว่าจะสามารถใช้งานได้ง่ายอย่างที่เอ็มพูดไว้หรือเปล่า งั้นถ้าหากพร้อมแล้วไปกันเลย เอมก็ได้เตรียมในส่วนของเมล็ดกาแฟให้คุณป่านนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของอิธิโอเปียค่ะ รวมถึงมีโปรไฟล์การคั่วให้คุณป่านได้ทดลองคั่วตามด้วย ซึ่งต้องถามก่อนว่าเวลาคุณป่านเนี่ยใช้เมล็ดอิธิโอเปียค่ะ ชอบเป็นแนวคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มคะ
คั่วอ่อนค่ะ
อ่าก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองใช้โปรไฟล์ สามร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็คั่วเมล็ดอิธิโอเปียในการคั่วอ่อนกัน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวเครื่องคั่วกาแฟของเราก็พร้อมที่จะคั่วกาแฟแล้ว ก่อนอื่นในวันนี้เลยเอมจะใช้โปรไฟล์น้ำหนักอยู่ที่เมล็ด สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ preheating เครื่องอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าหากเราใช้ปริมาณที่มากขึ้น ห้าร้อย กรัม หรือ หนึ่ง กิโลกรัม เอมก็จะมีการอุ่นเครื่องบอกว่าเราควรตั้งค่าที่เท่าไหร่นะคะ แต่ในวันนี้โปรไฟล์นี้เอมจะตั้งค่าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตัวเครื่องก็ทำความร้อน ถึง สองร้อยยี่สิบ องศาแล้ว เดี๋ยวถ้าหากพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคั่วกาแฟกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอฟจะให้คุณป่านเป็นคนเทกาแฟลงไปนะคะ โอเคค่ะ อ่าคุณป่าน เทได้เลยค่ะคุณป่านก็เดี๋ยวเปิดจุกออกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนั้นลงไป อ่า ก็จะเป็นเทใส่สารกาแฟลงไปได้เลย หลังจากที่คุณป่านเทกาแฟลงไปนะคะ ตัวเครื่องจะปรับเป็นโหมดคั่วกาแฟให้อัตโนมัติ คุณป่านจะต้องเอานี้ออกนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ คราวนี้ค่ะ เราจะปรับอย่างแรกเลยก็คือเป็น power พลังงานความร้อนให้คุณป่านปรับไปที่ พี เจ็ด ค่ะ และก็ใช้ fan speed ที่สองค่ะ กดเข้าไปค่ะ ส่วน drum speed ความเร็วในการหมุน เราจะกด เอฟ สอง อีกครั้งหนึ่งเป็นความเร็วในการหมุน ซึ่งโปรไฟล์นี้เราใช้ drum speed ที่ เก้า อยู่แล้ว คราวนี้ค่ะคุณป่านเลขข้างบนหน้าจอนะคะ เลขด้านบนจะโชว์ในส่วนของอุณหภูมิเมล็ดกาแฟณขณะที่เราคั่วนะคะ เดี๋ยวพออุณหภูมิเมล็ดกาแฟไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราจะลดจาก power เจ็ด เป็น power หก แล้วใส่ เอฟ สาม เข้าไป ส่วนบรรทัดที่สองค่ะจะเป็นค่าของ อาร์ โอ อาร์ นะคะ หรือว่า rate of rise ที่หมายความว่าอีกหนึ่งนาทีเนี่ย อุณหภูมิเมล็ดจะเพิ่มขึ้นไปกี่องศา อ่า เดี๋ยวพอข้างบนนะคะไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ คุณป่านก็ปรับมาเป็น พี หก แล้วใส่ เอฟ สาม เข้าไปนะคะ อ่า เดี๋ยวจุดนี้เลยค่ะ ก็ในส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการปรับในส่วนของพลังงาน power หรือเขาเรียกว่าความร้อนนะคะ เป็นเหมือนการเติมไฟเร่งไฟเข้าไปให้เมล็ดมันสุกเร็วขึ้นไวขึ้นค่ะ ส่วน fan speed เขาจะเรียกว่า air flow หรือว่าแรงลม แล้วก็ drum speed คือความเร็วในการหมุน อ่า เดี๋ยวใกล้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะคะ จะเป็นลด power ลงและก็คือปรับเลยค่ะ แล้วก็อ่าถูกต้องค่ะ ก็คือลด power ลงและใส่ fan speed เข้าไป คราวนี้ค่ะ stage แรกของการคั่วกาแฟเลย เราจะเรียกว่า yellowing หรือจากสีเขียวเมล็ด green bean ค่ะ จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า drying phase นั่นเอง จะเกิดขึ้นราวๆประมาณ สี่ นาทีครึ่งถึง ห้า นาที เราจะเกิด drying phase หรือว่า yellowing ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอธิบายกราฟนิดนึงค่ะ บนกราฟนะคะ เราก็จะโชว์ในส่วนของ total time ก็คือระยะเวลาที่เราคั่วกาแฟ บรรทัดที่สอง โชว์ในส่วนของอุณหภูมิเมล็ดที่เราดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามจะโชว์ในส่วนของ อาร์ โอ อาร์ หรือว่า rate of rise ส่วนที่สี่ค่ะ จะโชว์ในส่วนของอุณหภูมิเมล็ด โดยใช้ bean probe ในการวัด ตัวเครื่องของเราเนี่ยจะมีการวัดอุณหภูมิเมล็ดสองแบบ ก็คือมีแบบ ไอ บี ที เอส sensor และ bean probe ให้เราเลือกดูได้เลยนะคะ สองแบบ ส่วนเส้นสามเส้นบนหน้าจอค่ะ เส้นสีม่วงค่ะ จะโชว์ในส่วนของ ไอ บี ที เอส sensor สีฟ้าค่ะ จะเป็น bean probe และสีขาวคือค่าของ อาร์ โอ อาร์ อ่า ตอนนี้นะคะเมล็ดก็เริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับอีกทีหนึ่งตอน หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา ให้คุณป่านปรับลงมาเป็น พี ห้า นะคะ ปกตินะคะการคั่วกาแฟหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินสิบสองนาทีอยู่แล้วนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปนาทีที่สามแล้วเดี๋ยวพออุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบห้า เอ็มจะให้คุณป่านปรับลงมาเป็น พี ห้า กันในโปรไฟล์นี้นะคะ เอ็มคั่วเมล็ดอีธิโอเปียค่ะก็จะเป็นคั่วอ่อนนะคะ ตอนนี้กายภาพก็เริ่มเข้าใจใกล้ yellow นะคะอีกนิดนึง นี่ค่ะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วตอนนี้อุณหภูมิเมล็ดไปที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเดี๋ยวเราจะปรับอีกทีหนึ่งคือตอนหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศานะ เดี๋ยวคุณป่านเตรียมตัวนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าปุ๊บปรับเป็น พี ห้า อ่า อ่า ปรับ อ่าถูกต้องค่ะก็คือเราปรับความร้อนลดลงแล้วตอนนี้เดี๋ยวเมล็ดกาแฟเริ่มใกล้ yellow แล้วนะคะประมาณสี่นาทีนิดๆเดี๋ยวเรามาดู yellow กันว่า yellow ที่ดีเป็นอย่างไรนะคะเอ็มจะสอนคุณป่านดูนะคะ โอเค เราสามารถดึงออกมาดูสีได้นะว่าเอออันนี้คุณป่านมาดูเลยค่ะอันนี้ yellow นะคะคุณป่านประมาณนี้ก็คือจากสีเขียวเป็นสีเหลืองเขาจะเรียกว่า yellowing นะอ่า ก็เวลาเมล็ด yellowing คุณป่านก็กด กด mark yellowing ได้เลยค่ะกดได้เลยกดตรงนี้ ปึ้งก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลว่าอ๋อมันเกิด yellowing แล้วก็คือจากเมล็ดสีเขียวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป่านจะปรับอีกทีนึงก็คือตอนอุณหภูมิเท่าไหร่คะดูในโปรไฟล์หน่อยค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะ เดี๋ยวเอมจะสอนฟังเสียง first crack ด้วยว่า first crack เป็นอย่างไรนะคะว่าเราสามารถหยุดกาแฟออกมาทานได้เลยหรือเปล่าเวลาเมล็ดเกิดการ first crack เดี๋ยวเรามาปรับอุณหภูมิเมล็ดอีกทีหนึ่งก็คือตอนหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะเอมจะให้คุณป่านปรับในส่วนของ power ลดลงก็คือปรับความร้อนลดลงแล้ว อ่า เดี๋ยวคุณป่านมากดปรับตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวกปรับที่หน้าจอเราก็สามารถมาปรับในส่วนของตัวโปรแกรมได้ด้วย อ่าเดี๋ยวหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วปรับเป็น พี สี่ นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอีธิโอเปียที่เราใช้เนี่ย taste note ที่เขาโดดเด่นเลยจะเป็นรสรสส้มค่ะแล้วก็มีความเป็นเบอร์รี่แล้วก็มีความเป็นเลมอนด้วยซึ่งในวันนี้คุณป่านเนี่ยบอกเอมว่าคุณป่านชอบแนวรสส้มนะคะเอมก็เลยจะคั่วกาแฟออกมาให้ได้กลิ่นประมาณรสส้มเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่หลัง first crack แล้วเนี่ยกลิ่นเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นอะไรบ้างแล้วก็จะมาหยุดการคั่วตอนไหน อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบหกแล้วค่ะอุณหภูมิเมล็ด เดี๋ยวคุณป่านปรับเป็นตอนหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะเป็น พี สี่ เดี๋ยวร้อยเก้าสิบเป็น ซี สี่ นะคะ โอเค คราวนี้ค่ะ หลังจากอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไป เดี๋ยวเราจะรอฟังเสียง first crack กัน first crack นะคะ จะเป็นเสียงแปะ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 เหมือนเสียงป๊อปคอร์นแตกตัวเลยนะคะ ซึ่งพอเมล็ดเกิดการ first crack แล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะนับเวลาหลัง first crack ให้เราอัตโนมัติด้วยเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยเป็นข้อดีอย่างมาก เพราะว่าเขาจะคำนวณเวลาหลัง first crack ให้เลย คำนวณ development percent ให้เราเลยนะคะ ก็จะสะดวกสบายต่อเรามาก ไม่ต้องมานั่งจดมือแล้ว อ่าเมล็ดกาแฟ first crack แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป่านกดตรงนี้ได้เลยค่ะ เอฟ วัน เป็นการ mark first crack อ่าพอคุณป่านกด mark first crack ไปปุ๊บ ในส่วนของเวลาหลัง first crack ก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ อันนี้ ที เอส เอฟ ซี คือ time second first crack เวลาหลัง first crack เดินไปแล้วกี่วินาที ส่วน ดี ที คืออุณหภูมิของเมล็ดที่เปลี่ยนหลัง first crack ส่วน ดี วี คือ develop percent นะคะ ว่าเราจะพัฒนาไปกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราต้องขยันดมกันแล้วนะคะคุณป่านว่าเออคุณป่านอยากได้ประมาณรสส้ม เดี๋ยวเอ็มช่วยดมก่อนนะคะ ว่าส้มมันจะออกประมาณไหน อืมกลิ่นส้มมาแล้วค่ะ คุณป่านได้กลิ่นไหมคะ เป็นรสส้มไหมคะ อ่า ส้มที่เราชอบเลย โอเค เดี๋ยวเราจะหยุดการคั่วกันแล้วนะคะ โอเคค่ะคุณป่าน ถ้าเราจะหยุดการคั่วกดปุ่มนี้เลยค่ะ คุณป่านกดอันนี้ อ่าแล้วก็เปิดประตูออกมาได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการคั่วแบบนี้ cooling ก็จะทำความเย็นให้อัตโนมัติเลย อ่า อันนี้จะเป็นหม้อทำความเย็นเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเรารอทำความเย็นเมล็ดก่อน แต่ระหว่างที่เรารอค่ะ เรามาดูโปรไฟล์ที่คุณป่านคั่วเลย อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ที่คุณป่านคั่วนะคะ เราสามารถมา edit ใส่ข้อมูลได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อน้ำหนักเริ่มต้น เสร็จแล้วปุ๊บเราไปชั่งออกมา เขาจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ที่เสียให้ใน batch นั้นเลยว่าเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือก roast degree ไว้ได้ด้วยปึ๊บ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลไว้นะคะอ่าในส่วนของตัวโปรแกรมก็จะบอกทุกอย่างเลยเวลา first crack เราพัฒนาไปเท่าไหร่จบอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือบอกทุกอย่างเลย อ่าเราก็คั่วกาแฟเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟตัวนี้ก็คือจะเป็นอีธิโอเปียคั่วอ่อนนะคะ ซึ่งใช้น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวคุณป่านก็ใส่ลงได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อทำความเย็นเมล็ดรุ่นใหม่สำหรับ Bullet อาร์ ทู Pro เท่านั้นนะคะ ปล่อยได้เลยค่ะคุณป่านอ่าเมล็ดก็จะร่วงออกมาอัตโนมัติเองได้เลย ส่วนตอนนี้นะคะจะเป็นโปรไฟล์ที่คุณป่านคั่วไปนะคะ ซึ่งโปรไฟล์เนี้ยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดนาที ยี่สิบ วิเองนะคะ เราก็ได้เมล็ดกาแฟที่คั่วหอมสดใหม่เป็นที่เรียบร้อยเลยอ่าเรียบร้อยค่ะคุณป่าน ปึ้งอ่าคุณป่านโชว์หน่อยค่ะ อ่าก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณป่านวันนี้ได้มาคั่วกับเครื่องคั่วรุ่นใหม่ล่าสุด Bullet อาร์ ทู Pro เลย ชอบไหมคะ
ชอบค่ะก็คั่วง่ายค่ะแล้วก็ได้รสชาติตามที่ต้องการเลย
อ่าโอเคค่ะ โอเคค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะ อยากลองคั่วกาแฟแบบคุณป่านนะคะ ด้วยเครื่องคั่ว Bullet อาร์ ทู Pro สามารถติดต่อผ่านทาง Facebook Aillio Thailand หรือ ไลน์ at at Aillio Thailand ได้เลยนะคะ และมากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เอมและคุณป่านขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ